สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดน ผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ผมดำริศวิยกุลครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศครับที่มีข้อมูลข่าวสารส่งให้ทางรายการอย่างต่อเนื่องเลย
ใช่ครับ
นะครับ วันนี้เริ่มสาระแรกที่ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคุณวิชัยมลิกุลรายงานมานะครับดรชัยยงสัจจิพานนท์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีได้จัดเลี้ยงในเคทแคมเบลนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาฝ่ายกิจการเอเชียตะวันออกและและ
ครับ
แปซิฟิกนะครับ พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับงานเลี้ยงจัดขึ้นที่สถานเอกอัครราชทูตนะครับ เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์รวมทั้งเลี้ยงส่งผู้ที่จะพ้นหน้าที่และผู้ที่เดินทางไปประเทศไทยด้วยนะครับบรรยากาศเป็นอย่างอบอุ่นนะครับ
ครับ สาระที่สองนะครับไปที่ประเทศเยอรมนีครับคุณวรรณกรเหลืองนภารายงานมานางนงนุชเพชรรัตน์นะครับเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินได้ร่วมแสดงความยินดีกับชาวไทยในเยอรมนีที่ได้ต่อบัตรประจำตัวประชาชนนะครับที่สถานเอกอัครราชทูตซึ่งมีชาวไทยไปต่อบัตรประจำตัวประชาชนกันอย่างคึกคักครับสำหรับผู้ที่จะต่อบัตรประจำตัวประชาชนนะครับในต่างแดนหรือในต่างประเทศนะครับจะต้องทำบัตรครั้งแรกที่ประเทศไทยก่อนนะครับส่วนในต่างประเทศตอนนี้กฎหมายอนุญาตให้ต่อได้เท่านั้นนะครับ
ช่วงต่อไปพบกับคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนะผู้ชมมาอยู่ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตไทยนะครับที่ใกล้ๆซูริกสวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้อยู่กับคุณบุปผาลินเดอร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่บุปผานะครับ
ค่ะค่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้เราชื่อว่าอะไรครับ
จัสมิน
Jasmine
เทคเอาเว
Takeaway นะครับเห็นบอกว่าพี่บุปผาเนี่ยอยู่สวิสมาตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเลย
ค่ะ อ่าจะ
สามสิบกว่าปีแล้ว
จะย่างเขาจะสี่สิบปีแล้วค่ะ
จะสี่สิบปีแล้วครับโอ้ยังดูสาวอ้ออยู่เลยนะเนี่ยอ่าครับ
จ้ะ ปีนี้จะหกสิบสามแล้ว
โอ้ตอนเริ่มต้นเห็นบอกว่าเปิดร้านอยู่ในเมืองซูริกก่อน
อ่าฮะเปิดตอนเริ่มแรกก็ว่า
ใช่ไหมครับ
จะทำร้านขายผ้าไหมพอดีจะอยากไปเรียนดีไซน์ต่อ
จริงๆเป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่คนเชียงใหม่อยู่อำเภอสันกำแพง
ครับ อ้าวแล้วจะเปิดร้านผ้าไหมแต่มามามาเปิดเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตได้ไงฮะ
เอ่อเพราะว่าจะจะไปเรียนดีไซเนอร์มีแต่เอ่อจะไปแต่ตอนเย็นเพราะตอนนั้นกำลังเริ่มมีลูกชายคนหนึ่งแล้วตอนนี้ก็เลยว่าเออมันตอนตอนเย็นไม่มี
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยว่าเอองั้นคิดขายกับข้าวไทยดีกว่า
อ๋อสมัยนั้นเมื่อสามสี่สิบปีที่แล้วร้านไทยมีเยอะไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอครับ
เริ่มแรกมีมีร้านแดงไทยช็อปอยู่ที่อาร์สเตเตน
อืม ครับ อืม
แล้วก็หลังจากให้หลังปีหนึ่งก็ เลยไปเปิดเอง
อืม
เปิดเองต้องไปเอาของที่เยอรมัน
อ๋อที่นี่ยังไม่มีของไทยขายเลยตอนนั้นนะครับอืม
ก็ ยังค่ะ แล้วก็ไปเอาในตัวที่ฝรั่งเศสที่ปารีสค่ะ
โอ้โหครับอืม
พอตอนหลังก็เลยทำ import export เอง
เลยนำเข้ามาเองเลยตอนนี้ก็เลยเปิดเป็นร้านขายเหมือนกับว่าของชำด้วยเลย
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วส่งทั่วค่ะ
ทุกวันนี้คือผ่านมา สามสี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับตอนนี้ก็เลยมาย้ายมาอยู่นอกเมืองซูริกแล้ว
นอกเมืองคิดว่าจะไม่ทำแล้วพอดีลูกชายแต่งงานกับคนไทย
อืม อ๋อ
แล้วก็ทำให้เขาแล้วเขาก็ไม่เอา
เดี๋ยวขออนุญาตสนทนาต่อเทปหน้านะครับจะได้เล่าเรื่องราวของคนไทยที่นี่ต่อวันนี้ขอบคุณครับคุณบุปผาลินเดอร์ขอบคุณคร
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บครับ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
หัวใจสำคัญในการรู้จักบริหารเวลาก็คือ หนึ่ง เราต้องรู้จักว่าเวลานั้นเป็นทรัพยากรที่ไม่อาจรีไซเคิลกล่าวคือเมื่อใช้แล้วหมดแล้วหมดเลยผ่านมาแล้วผ่านเลย เหมือนที่อังคารกัลยาณพงศ์กวีซีไรต์เคยพูดเอาไว้ว่า น้ำไหลอายุไขก็ไหลล่วง ใบไม้ร่วงชีพก็ร้างอย่างความฝัน ค่าเวลาคือพร่าค่าคืนวัน จะกำนันโลกนี้มีงานใด หมายความว่าน้ำไหลไปนั้นกาลเวลาก็ไหลไป เหมือนคำที่โบราณสอนเราว่า เวลาและวารีไม่ได้มีที่คอยใคร ฉะนั้นทุกๆวันเวลาจะไหลผ่านเราไป ถ้าเราไม่รู้จักใช้เวลา เราก็จะถูกเวลาไหลผ่านไป โดยที่เราไม่ได้อะไรขึ้นมา ฉะนั้นทางที่ดีที่สุดตระหนักรู้ว่าเวลาไม่อาจรีไซเคิลคือไม่อาจนำกลับมาใช้ใหม่ สอง จะต้องใช้เวลาทุกขณะจิตให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่าพร่าผลาญเวลาไปกับสิ่งที่ไร้สาระ และสามรู้ว่าอะไรเป็นแก่นเป็นสารของชีวิต รีบทำสิ่งนั้นในลักษณะทอทอทอกล่าวคือทำทันที
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมมาอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณบัณฑิตลิ้มสกุลนะครับ ผู้อำนวยการกองวิทยุกระจายเสียงของกระทรวงการต่างประเทศครับสวัสดีครับผอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ถือว่า หน่วยงานนี้ถือเป็นมีความสำคัญในการเผยแพร่ ข่าวสารต่างๆของกระทรวงการต่างประเทศรวมทั้งของประเทศไทยด้วย
ครับผมครับ ที่ผ่านมางานกระทรวงการต่างประเทศค่อนข้างที่จะไกลจากประชาชนนะครับ
ครับ ครับ
หลายท่านก็สงสัยว่ากระทรวงการต่างประเทศทำอะไรกัน
ครับ
นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลกาภิวัตน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประชาคมอาเซียนที่กำลังเข้ามาใกล้เราอยู่ตลอดเวลางานของกระทรวงการต่างประเทศก็เริ่มได้รับความสนใจจากประชาชนมากขึ้น
ครับ ครับ
งานวิทยุกองวิทยุกระจายเสียงจริงชื่อกองมันตั้งผิดนะครับเพราะจริงๆที่กองเนี่ยดูงานทุกอย่างที่เกี่ยวกับสื่อ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อผ่านทางเสียงผ่านทางภาพ
ครับ
แล้วก็ผ่านทางพวกมัลติมีเดียต่างๆรวมทั้งโฮมเพจของกระทรวงการต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นหน้าที่สำคัญหน้าที่หลักของกองวิทยุก็คือการพยายามที่จะทำให้งานของกระทรวงการต่างประเทศนี้เข้าถึงประชาชนในทุกระดับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราพยายามที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจมากขึ้นว่าที่กระทรวงการต่างประเทศทำเนี่ยงานต่างๆที่เราทำกันเนี่ยไม่ได้อยู่ห่างไกลจากผลประโยชน์ของประชาชนเลย
ครับ
มันเกี่ยวข้องกับของประชาชนในทุกด้านทุกมิติครับผมครับ
ครับ แม้กระทั่งการทำหนังสือเผยแพร่นี่ก็ยังทำอยู่นะ
ครับผมครับเรามีทั้งที่เป็นหนังสือที่เป็นรูปแบบดั้งเดิมนะครับแล้วเราก็พยายามเอาหนังสือเข้าไปใส่ในโฮมเพจของกระทรวงการต่างประเทศเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครก็ตามที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศเรื่องของประชาคมอาเซียนก็สามารถเข้าไปเปิดเข้าไปดูได้นะครับเราเริ่มที่จะทำเป็นแบบระบบอาร์ไคฟ์คือระบบเอกสารที่เก็บไว้เพราะฉะนั้นก็ดูย้อนหลังได้ตลอดเวลา
ครับ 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 ครับหนังสือที่ก็ยังพิมพ์อยู่และชื่ออะไรนะ
นะครับผมครับ ยังยังพิมพ์ฮาวิทยุสลาลมครับผมครับนะครับ
ครับ ชื่อนี้เป็นชื่อติดหู ติดหูคน
ครับผมครับคือน่าเสียดายนิดนึงนะวิทยุสลาลมเนี่ยเป็นสถานีวิทยุเดียวของกระทรวงการต่างประเทศที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็น
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นเป็นความร่วมมือระหว่างเรากับสหรัฐ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าเป็นเทคโนโลยีค่อนข้างเก่าก็เลยเป็นระบบ
ครับ
เอ เอ็ม ที่เป็นระบบ เอ เอ็ม ก็เนื่องจากตอนนั้นเราต้องการให้ฟุตพินของสถานีวิทยุนี้ไปได้ไกลนะครับตอนนี้ก็คนที่รับฟังวิทยุสลาลมเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดน
ครับ
คนที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับคนไทยที่ออกไปหาปลาในเรือประมงนะครับพวกนี้รับฟังได้หมดนะครับเราก็พยายามอัปเดตว่าทำอย่างไรที่คนในกรุงเทพเนี่ยจะสามารถฟังวิทยุ
ครับ
เอ เอ็ม ของกระทรวงการต่างประเทศได้ก็ตอนนี้ก็มีโครงการใหม่คือพยายามเอาวิทยุ เอ เอ็ม ของเราเนี่ย ทำเข้าไปอยู่ในรูปของดิจิทัลนะฮะผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้นะก็ก็เป็นอีก
ดิจิตอล รับฟังทางอินเทอร์เน็ตได้
step หนึ่งได้ครับผมครับตอนนี้คนทั่วโลกก็สามารถฟังได้โดยการเปิดผ่านอินเทอร์เน็ตครับผม
ครับ ครับ ครับได้ขึ้นความถี่อะไรหรือว่าหรือว่าดูจากเว็บไซต์ครับ
ดูจากเว็บไซต์ครับก็ผ่านทางเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศตอนนี้เราก็
บอกได้ไหมฮะเว็บไซต์
นะครับเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ครับ
นะครับเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ครับแล้วนอกจากนี้ยังมีโครงการอะไรใหม่ๆไหมครับ
เราก็มีความสนใจที่จะใช้สื่อ New Media สื่อใหม่นะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ที่ทาง กรมสารนิเทศกำลังดำเนินการอยู่ก็คือพยายามที่จะเข้าไปใช้ทั้ง Facebook
ครับ
นะครับทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งโฮมเพจของกระทรวงการต่างประเทศในการอัพข้อมูลให้รวดเร็วที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ฟังที่สนใจอยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารของกระทรวงการต่างประเทศก็ติดต่อได้ผ่านทางโฮมเพจของกระทรวงการต่างประเทศนะ เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับผ่านทาง Facebook ซึ่งเราพยายามที่จะมีลักษณะของ Interactive นะครับมีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นตอบโต้คุยกันแล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับผมครับ
เพราะวันนี้รับเอ่อ เวลาคนมีคำถามอะไรจะถามเข้ามาทางนี้ได้ไหมครับ
ได้ฮะทางทางอีเมลทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะทางโฮมเพจของเราสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาซึ่งปกติเราก็มีแฟนเพจติดต่อกันประจำนะครับมีคนที่คอยติดต่อผ่านความเคลื่อนไหวของกระทรวงการต่างประเทศผ่านเว็บเพจของเราอยู่ตลอดเวลาครับผมและที่สำคัญที่สุดบางครั้งนะครับเรายังได้ข้อมูลดีๆจากแฟนคลับของเราแจ้งมาว่าเกิดอะไรขึ้นมีข้อมูลอะไรบ้างเราก็พยายามใช้ข้อมูลเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นการทำงานของเราสองทางอยู่ตลอดเวลาครับผม
ครับ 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 รวมทั้งการร้องเรียนเรื่องต่างๆด้วย
มีมีอยู่ตลอดเวลาครับผมครับนะฮะ
ครับพอมาแล้วก็เป็นหน้าที่ประสานไปทางหน่วยงานต่างๆของกระทรวง
ครับผมครับเราก็ส่งเรื่องที่ไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยดูแลกันต่อนะครับผมครับ
ครับ เพราะถือว่าเป็นนอกจากทำงานในเรื่องของการกระจายเสียงทั่วไปยังทำงานเชิงรุกด้วย
ครับก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับเราพยายามทำให้ประชาชนทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือที่อยู่ต่างประเทศมีความรู้สึกว่ากระทรวงการต่างประเทศไม่ได้อยู่ไกลจากพวกท่านเลยนะครับเราพยายามเข้าไปติดต่อสื่อสารกับพวกท่านตลอดเวลานะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เราได้รับความ
ครับ ครับ ครับ
กรุณาจากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังตลอดเวลา
ครับ
นะครับผมครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจของหน่วยงานกองวิทยุของกระทรวงการต่างประเทศแต่ว่าคุยกันตอนเดียวคงไม่หมดต้องขอคุยต่อในตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณ คุณบัณฑิต ลิ้มสกุลนะครับผู้อำนวยการกองวิทยุกระทรวงการต่างประเทศครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณมากครับผมครับขอบพระคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับ เริ่มคุณอ้นก่อนครับ
ครับเริ่มที่ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับนายทำนองพลทองมากนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัท ซี พี ลาวจำกัดนะครับและรองศาสตราจารย์ดรสมจันทร์นุนพันมีคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ธรรมชาติมหาวิทยาลัยแห่งชาติสปป.ลาวนะครับร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจรับนักศึกษาเข้าฝึกงานด้านชีววิทยากับบริษัท ซี พี ลาวจำกัดที่มหาวิทยาลัยนะครับ
ครับประเด็นที่สองไปที่ประเทศเยอรมนีนะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับงานวันมาฆบูชาที่วัดสมเด็จเยอรมนีนะครับ พระครูประหลัดไพบูลย์กิจนะครับ เจ้าอาวาสก็ประชาสัมพันธ์ขอเชิญชาวไทยไปร่วม งานกันนะครับ มีกิจกรรมไหว้พระสมาทานศีลตักบาตรถวายสังฆทานเจริญจิตภาวนา แล้วก็ฟังธรรมด้วยนะครับ
ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระน่ารู้นะครับส่งมาได้ที่ thai overseas one at gmail dot com ครับ
พร้อมวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ พิมพ์ว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปี และรับชมได้ทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีนะครับ รับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ครับขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน